เรื่องของ SME กันบ้าง ตอนนี้เองนะครับทางด้านของภาครัฐเนี่ยเขาเร่งช่วยนะครับ SME อัดฉีดเม็ดเงินกว่า 2.5 หมื่นล้านบาท หนุนธุรกิจไทยแข็งแกร่งพร้อมลุยตลาดโลกครับ รัฐบาลครับโดยกระทรวงอุตสาหกรรมหนุนกองทุนพัฒนา SME ตามแนวประชารัฐ เตรียมอัดฉีดครับเม็ดเงินกว่า 2,500 ล้านบาท ในปี 2518 ยกระดับ SME ทั่วประเทศนะครับ โดยช่วงที่ผ่านมาช่วยผู้ประกอบการไปแล้ว 13,661 ราย ด้วยวงเงินกว่า 25,649.25 ล้านบาท ซึ่งสอดคล้องกับแนวนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ที่มุ่งปฏิรูปอุตสาหกรรมไทยไปสู่อุตสาหกรรม 4.0 ยกระดับอุตสาหกรรมเชิงพื้นที่ และสร้างอุตสาหกรรมเศรษฐกิจใหม่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อก้าวไปสู่การผลิตที่ยั่งยืนต่อไปในอนาคตกันด้วยนะครับ
คุณผู้ชมคะซึ่งการดำเนินงานของกองทุนที่ผ่านมานั้นก็ได้รับความสนใจจากผู้ประกอบการเป็นจำนวนมากค่ะแล้วก็มีการขอสินเชื่อแล้วประมาณ 13,661 ราย วงเงินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 25,649 ล้านบาท ซึ่งภายในปี 2568 นี้นะคะก็ได้มีการวางแผนที่จะมีการเร่งปล่อยสินเชื่อให้ได้อีกประมาณ 2,500 ล้านบาท ทั้งนี้เองค่ะกองทุนก็มีการดำเนินการโครงการส่งเสริมเพื่อยกระดับผู้ประกอบการแล้วก็ขีดความสามารถซึ่งคาดว่าจะช่วยยกระดับผู้ประกอบการได้ไม่มากก็น้อยนะคะรวมแล้วเนี่ยเขาตั้งเป้าไว้เลยว่าจะต้องไม่น้อยกว่า 200 รายเป็นการเพิ่มมูลค่าธุรกิจได้กว่า 383 ล้านบาทค่ะ